สวัสดีครับท่านผู้ชมฟังกันรอบดึกนะครับฟังกันมันๆนะครับฟุตบอล รีโวไทยลีกหนึ่งนะครับขณะนี้เวลา สามทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับวันนี้สี่คู่นะครับสี่คู่ ถือว่าบิ๊กแมตช์จะอยู่วันนี้หมดเลยนะครับไล่ตั้งแต่ แบงคอกยูไนเต็ด พีทีประจวบราชบุรี บีจีปทุมแล้วก็บุรีรัมย์นะครับมาฟาดแข้งในวันนี้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็รายงานผลของ เมื่อคืนนี้ครับเวลาตีสองก็รายงานผลของค่ำคืนวันศุกร์และวันเสาร์ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นคิวของวันอาทิตย์แล้ว วันนี้ฟาดกันฟาดแข่งกันสามคู่นะขออภัยครับสามคู่นะไม่ใช่สี่คู่แค่สามคู่นี้ก็สุดๆแล้วแหละอืม ไปที่คู่แรกเลยครับคู่แรกเลยครับ ที่สนามทรูบีจีนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับพบกับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับสวัสดิ์แคทนะครับ สวัสดิ์แคทเนี่ย แมตช์ที่แล้วเนี่ยเก็บหนึ่งแต้มจากเมืองทองมาได้นะครับถือว่าเป็นแต้มใหญ่เลยมาเยือนแบงคอกยูไนเต็ดก็เป็นไปตามความคาดหมายครับ ทรูแบงคอกเก็บสามแต้มไปได้เอาชนะ สวัสดิ์แคทไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าขาดลอยครับอืมก็ทำให้แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยไล่จี้บุรีรัมย์ไป เหลือแค่สามแต้มนะครับอืม เหลือแค่สามแต้มวันนี้ในบุรีรัมย์เสมอนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยแข่งเจ็ดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับหนึ่งในนั้นก็แพ้บุรีรัมย์นี่แหละ มีอยู่สิบหกแต้มนะครับอยู่ <coughs> รองจ่าฝูงนะครับถือว่าเป็น เอ่อเป็นผลงานที่เข้าเป้าเป็นมาตรฐานของของเดอะแบนเลยครับว่างั้นเถอะฮะก่อนฟีฟ่าเดย์ อยู่ที่รองจ่าฝูงนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ อยู่อันดับที่สิบสองนะครับหล่นลงมา อยู่อันดับที่สิบสอง แข่งเจ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองครับมีอยู่เจ็ดคะแนนครับออกไปทางเจ้านะครับแหมก็ ชนะนัดเดียวนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่ายังไม่เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรถ้าแฟนบอลก็ยังไม่เป็นที่ ตรงตามความเป้าหมายนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี เนี่ย ขึ้นมา จาก ไทยลีกสองเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ ยืนหยัดอยู่ที่ไทยลีกหนึ่งมาหนึ่งปีละนี่คือฤดูกาลที่สองนะครับจริงๆก็ไปไปมาๆนะฮะนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ อ่ะไปดูคู่ที่สองเลยครับของวันนี้นะครับ คู่ที่สองของวันนี้ พี ที ประจวบนะครับเปิดสามอ่าวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือน ราชบุรี เอฟ ซี นะครับทีมรองจ่าฝูงก่อนลงแข่งนะครับ ผลปรากฏว่า พี ที ประจวบนะครับเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แอดมินก็สลับกันไปสลับกันมานะครับในการรับชมนะครับระหว่างแบงคอก แล้วก็ แบงคอก อ๋อขออภัยครับบุรีรัมย์แล้วก็พีทีประจวบคู่นี้เล่นบอลช้านะครับเนื่องจากว่าตัวผู้เล่นน่าจะมีอาการบาดเจ็บ อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าพีทีประจวบก็ตามมาตรฐานของโค้ชเตี้ยครับนะแกเล่นช้าไม่เป็นหรอกแกก็เปิดเกมรุกของแกนั่นแหละ ถ้าว่าไปไหนก็ตามเถอะแต่ว่าถ้าว่าอยู่ที่พีทีประจวบเนี่ยสิบห้านัดเนี่ย ไม่แพ้เลยนะครับชนะแปดเสมอเจ็ดนะครับมาชนะอีกนัดนี้ก็เป็นชนะเก้านะครับตามสถิติเมื่อไล่มาตั้งแต่ที่แกมาคุมนะครับ ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับดังนั้นแล้วพีทีประจวบนี่เก็บสามแต้มไปได้ก็ถือว่า เป็นสามแต้มแรกในฤดูกาลนี้เลยนะครับทำให้พีทีประจวบ จากอันดับที่สิบสามนะครับวิ่งไปนู่นเลยอันดับที่แปดเลยครับเมื่อเช้านี้ผมบอกว่าเออโมเมนตัมมามาจริงๆครับถ้าพี่เตี้ยมาก็จะมายาวๆนะครับแต่อย่าให้แกโมเมนตัมเสียนะแกไปยาวเหมือนกัน <laughs> พีทีประจวบนะครับมีอยู่เก้าคะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สองนะครับ ก็เป็นรองอ่าเป็นรองเชียงรายนะครับด้วยประตูลูกได้เสียแล้วก็เป็นรองการท่าเรือนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงหลังฟีฟ่าเดย์หยุดฟีฟ่าเดย์ก็ไป warm up นักเตะแต่ก็มีหลายหลายคนนะครับที่ <coughs> น่าจะติดทีมชาติ ไป ร่วมฟาดแข้งกับทีมชาติชุดใหญ่หรือ ยู ยี่สิบสาม ปีอะไรประมาณนี้เนาะก็ยังไงก็เอาใจช่วยใจเชียร์นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เอเชียนคัพเราพบกับไต้หวันไปกลับนะครับ จะต้อนรับการมาเยือนก่อนที่น่าจะเป็นสนามธรรมศาสตร์แอดมินไม่แน่ใจนะว่าระหว่างธรรมศาสตร์หรือว่าราชมังคลานะครับ ก็ เปิดเหย้าก่อนนะครับพีทีประจวบอยู่อันดับที่แปดนะครับ ส่วนราชบุรีนะครับหลังจาก แพ้นัดนี้หล่นลงมาหนึ่งอันดับนะครับเนื่องจากว่าแบงคอกเขาเก็บชัยชนะได้ ราชบุรีอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งเจ็ดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมีอยู่สิบสามคะแนนนะครับอ่าเป็นรองแบงคอกอยู่สามคะแนนแล้วครับทีนี้ไล่ตามแล้วทีนี้อืม ก็ถือว่าการแพ้นัดที่สองของฤดูกาลนะครับอืมก็ว่าอยู่เมื่อเช้านี้ก็ว่าอยู่ ไปเจอที่ไหนก็ช่างอย่าเจอที่สามอ่าวสเตเดียมถ้าเจอสามอ่าวสเตเดียมเนี่ย งานหนักทุกทีมเหมือนกันงานหนักทุกทีม อ่ะไปดูคู่สุดท้ายถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อยู่ที่นี่เลยครับบิ๊กแมตช์ของประจำอาทิตย์นี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดช้างอารีนาสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของกระต่ายแก้ว บี จี ปทุมนะครับ ผลปรากฏว่าแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับเสมอกันไปอย่างสุดมันนะครับสองประตูต่อสองนะครับเป็นเกมระดับแอดมินให้ระดับห้าดาวเลยว่าเนื่องจากว่าทั้งคู่ได้เปิดเกมไวกันตลอดนะครับอย่างกับดูบอลนอกนะนะ <laughs> ปกติบอลไทยจะ speed ช้าแต่ว่าเออมาดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ บี จี ปทุมโอ้โห ก็สุดๆเลยครับเล่นไม่กลัวแข้งขาหัก <laughs> speed บอลไวมากเลยครับจริงๆแล้วน่าจะยิงกันได้มากกว่า น่านี้นะครับโดยเฉพาะบุรีรัมย์นะครับเฉียวไปเฉียวมา แล้วก็ ชนเสาชนคานนะครับแหมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ มันแม่นเสาทั้งแม่นทั้งเสาทั้งคานนะครับ ก็เลยชวดสามแต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับ ส่วน บี จี ปทุมแทบจะไม่มีจังหวะเลยครับมีจังหวะอยู่บู๊ว่าบู๊ว่านิดหน่อยเจ้าเจนะครับ เจวันนี้ยืนหน้าเป้านะครับก็จะโดดเดี่ยวนิดนึงแต่ว่าเมื่อบอลถึงเท้าเขาโอ้โหน้องมันสุดๆนะครับสุดๆนะครับ เจ้าเจนี่สุดๆจริงๆเลยครับ ก็ทำให้บุรีรัมย์นะครับเก็บเพิ่มได้แค่แต้มเดียวนะครับมีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับก็นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด เจ็ดนัดชนะหกเสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้นะครับเป็นทีมเดียวในไทยลีกหนึ่ง นะครับที่ยังไม่แพ้มีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับอืม ส่วน บี จี ปทุมนะครับหลังจากเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับก็วิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้านะครับ บี จี ปทุมอยู่อันดับที่ห้า แข่งเจ็ดชนะสามเสมอสองแพ้สองนะครับมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับแหมก็ไปเสียทรงเสียรูปตอนที่ไปแพ้เชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่สนามสิงห์เชียงรายนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับก็ อยู่อันดับที่ห้านะครับเดี๋ยวหลังฟีฟ่าเดย์เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับณขณะนี้แอดมินกำลังดูคริสตัลพาเลสนะครับกับ เอเวอร์ตันนะครับโดยคริสตัลพาเลสเนี่ยไปเยือนนะครับที่สนามฮิลดิกินสันนะครับคริสตัลพาเลส โอลิเวอร์การ์เนอร์โอ้ทำทีมได้ดีมากเลยนำขณะนี้ยังนำเอเวอร์ตันอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่จะได้จุดโทษหรือเปล่าเนี่ยแอดมินไม่แน่ใจนะกำลังดูอยู่ว่า ใช่หรือไม่นะครับ ตอนนี้กล้องยังซูมซูมเข้าไปใกล้ๆยังไม่เห็นว่าใครได้จุดโทษแต่ว่าชี้ไว้ละชี้ไว้ละเอเวอร์ตันเจ้าบ้านได้จุดโทษนะครับเอ่อได้ได้จุดโทษอ่ะเป็นอะไรที่ อาจจะตีเสมอได้หรือไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับในขณะนี้เนี่ย อ่า กำลังเอาบอลไปตั้งจุดโทษเออ อืม จะหยุดสถิติ แอดมินเชียร์อย่างเงี้ยเชียร์เอเวอร์ตันเนี่ยให้คว่ำคริสตัลพาเลสให้ได้นะครับหรือว่า แบ่งแต้มจากคริสตัลพาเลสไปได้ซึ่งคริสตัลพาเลสในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยัง ยังไม่แพ้เลยนะครับยังไม่แพ้เลย ซึ่งณขณะนี้เนี่ย หากว่าตีเสมอได้นี่บอลเนี่ยจะเข้าทาง จะเข้ามาทางเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันอ่ะเพราะว่า อัดทรงดีกว่านะครับ ในครึ่งหลังอ้าวเสมอกันแล้วฮะอ่ายิงไปตีเสมอแล้ว วิ่งไปคนละทางเลยครับ ก็ เดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆครับลิเวอร์พูลก็แพ้นะครับแพ้อีกแล้วนะเป็นการแพ้ในสามนัดรวดเลยครับทุกรายการนะครับสามนัดรวดเรียงกันมาเลยครับแพ้คริสตัลพาเลสสองประตูต่อหนึ่งกาลาตาสลายหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็ แพ้เชลซีอีกสองประตูต่อหนึ่งก็ทำให้ อาร์เนอร์สล็อตต้องถามตัวเองแหละทีนี้ทางแฟนบอลก็ถามอาร์เนอร์สล็อตว่าเอ๊ะปีปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เป็น ฟอร์มเนี่ยไม่ได้ปึงปังอย่าง ฤดูกาลที่แล้วเลย หรือว่า ปีที่แล้วนี่เป็นยังยังได้เขาเรียกว่าอะไรได้งานเก่าจากเจเกนคอปได้แผนเก่าจากเจเกนคอปทำให้นักเตะเนี่ย ยังได้สไตล์นั้นอยู่หรือเปล่าพอฤดูกาลนี้เปลี่ยนมาเป็นสไตล์อาร์เนอร์สล็อตนะครับ ที่บุกตรงกลางนะครับบุกตรงกลางไม่มีเลย ไม่มีเลยแล้วก็ตรงข้างก็แทบจะไม่กดดันเลย กราเฟนแบกเนี่ยไม่ไม่หมุนไม่หมุนไปตรงกลางเลยนั่นนั่นก็คือข้อแตกต่างนะครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ยิงเอาฟลเรนเวียส มาวิ่งตัวรุก ยังเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่มีเลยครับยังหาผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันยังไม่มีเลยก็ยังไงก็ต้อง รอดูผลงานต่อไปว่าจะมีนัดที่สี่นัดที่ห้าหรือไม่ในในการแพ้ติดกันนะครับ ก็ผิดคาดนะผิดคาดมากเลยณขณะนี้นะครับเอเวอร์ตันยังเสมอกับคริสตัลพาเลสที่ฮิลดิกินสันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็แอดมินก็เชียร์เอเวอร์ตันนะครับให้ลองดูความโอลิเวอร์แผนโอลิเวอร์การ์เนอร์ได้หรือไม่นะครับ อืมก็แฟนๆเชียร์ <laughs> ทีนี้ ตารางของฟุตบอล ไทยลีกรีโวไทยลีกหนึ่งเนี่ยเราจะไปเจอกันอีกทีนู้นประมาณวันที่สิบเก้านะครับก็ทั่วโลกนะครับเพราะว่า FIFA Day เนี่ยพร้อมกันทั่วโลก ก็ดูว่า เราจะมาให้กำลังใจกันเชียร์ในทีมชาติชุดใหญ่นะครับ เชียร์ทีมทีมทีมช้างศึกนะครับในการต้อนรับการมาเยือนของไต้หวัน จีนไทเป ทั้ง ทั้งไปและกลับนะครับทั้งไปและกลับซึ่งเราแพ้ไม่ได้นะครับแพ้ไม่ได้นะครับแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้นี่ตกรอบเลย ต้องเก็บให้ได้ทั้งหกแต้มนะครับถ้าแพ้เนี่ย อีชีก็อยู่ไม่ได้แล้วว่างั้นเลยอ่าว่างั้นว่าตามฟอร์มเลยแล้วก็ ว่ากันตามโลโลฟุตบอลเลยครับเนื่องเนื่องจากว่า เราไปแพ้เติร์กมินิฐาน ที่เติร์กมินิฐานน่ะสามประตูต่อหนึ่งซึ่งสามประตูต่อหนึ่งเนี่ย ทำให้เติร์กมินิฐานมีอยู่หกแต้มนั้นในกลุ่มในกลุ่มกลุ่มกลุ่มดีนะแต่แอดมินจำไม่ผิดเนาะ กลุ่มดีนะครับเติร์กมินิฐานแล้วก็ทีมไทยนะครับ แล้วก็จีนไต้หวันเออ ดังนั้นก็ร่วมกันเชียร์นะครับผมร่วมกันเชียร์นะครับในวันที่ ที่เก้าแล้วก็แอดมินจะไม่แน่ใจว่าวันที่สิบหกหรือไม่นะครับเออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเอาไว้กันเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ในส่วนผลการแข่งขันของทั้งหมดแอดมินเอาไว้ในสไลด์ที่สองนะครับยังไงก็เลื่อนไปดูได้นะครับผม อ่าแล้วเราจะเจอเจอในคลิป ไทยลีกหนึ่งอีกในวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับจะเอาโปรแกรม ในหลัง FIFA Day เอามาให้รับชมนะครับ ว่าใครพบกับใครบ้างแล้วก็เรามาทวนผลการแข่งขันกันอีกทีหนึ่งนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ